สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าครับพี่น้อง โก้อีสานพาแดกพี่น้อง พอดีมื้อนี้วันที่ 13 ครับ เดือน 13 เมษา เป็นมื้อสงกรานต์พอดีอะพี่น้อง พอดีไปย่างตลาดมื้อนี้ เป็นมื้อหยุดพี่น้อง ไปย่างตลาดพอดีไปพ้อเขา เขาเจ้ายืนเฮ็ดหยังหนอ ยืนซื้อของก็เลยย่างเข้าไป พอดีเขาซื้อพี่น้อง เขาซื้อปากหนามนี่ ซื้อปากหนามมากินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่เขาซื้อหยัง ก็เลย โอ้ย หมดก็พอหมดเนาะ สงกรานต์ปีหนึ่งก็ลองเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง ปากหนามงัวพี่น้องมื้อนี้นี่ เห็นอยู่ทั้งเขียงนี่พี่น้อง ไอ้เขียงนี่นี่ เขียงก็แตกไปแล้วล่ะ จักฟักจักหยังเนี่ยมันตึก ฟักแฮงหลายมันก็แตกพี่น้อง ได้ปากหนามงัวมาพี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งจักเทื่อนะ มันสิเป็นจั่งใดแท้ นี่มีแจ่วพี่น้อง นี่แจ่วบีพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อยก่อน มันแข็งแล้ว มันเริ่มแข็งแล้ว คนว่าแล้วพี่น้อง ใส่บี ใส่บักพริกผงข้าวคั่ว หัวสิงไคครับพี่น้อง มีผักแกล้มพี่น้อง นี่ครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันนะพี่น้อง อันนี้มีเป็นอะไร ผักกาดพี่น้อง ผักกาดหิน นี่ แล้วก็ผักอีเลิศ กับบักถั่วพี่น้อง นี่บักถั่ว ผักนี่เขามาหลาย มันสิกินเบิดได้แล้วเนี่ย ครับ บ่หลายอย่างนะพี่น้อง อันดับแรกครับ ต้มปากหนามพี่น้อง ซอยก่อน คันบ่ซอยกินบ่ได้ โอ้ เปื่อยดีอยู่พี่น้อง ซอยก่อน ซอยก่อน อันดับแรกมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกัน ครับ มักน้อยซอยน้อย มักใหญ่ซอยใหญ่พี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้อง มีลูกโดด มีหยังนี่แหละ เปื่อยดีอยู่ เปื่อยดีอยู่ พอดีมื้อเช้าได้มาบ่หลายดอก โลหนึ่ง ขออนุญาตซอยพี่น้อง ต้มใส่ไฟถิ่มไว้ล่ะ ใส่ถ่านใส่หยังถิ่มไว้ ถิ่มไปแล้วก็ไปเฮ็ดธุระ ไปต้มถิ่มไว้นะพี่น้อง พอดีกลับมาจั่งใดเขามีซีรีส์วะนี่ไหม ไฟจั่งใดเขาบ่ติด ต้มถิ่มไว้ว่ากลับมาสิเปื่อยกินพอดีเด้อ ก็เลยได้มายากกัน ต้มถิ่มไว้อัน มิดซีรีส์ได้มาต้มใหม่กำลังแล้วอันพี่น้อง โอ้ หลายเติบแล้วเนี่ย ปากหนามงัวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตซอยก่อน หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว กินข้าวเที่ยงนำกัน ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งนี่แหละ คือมากินเบิ่งมันเป็นไง มันคือ มันสิแซ่บคือเขาว่าพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เอา บ่หลายใจห้างพี่น้อง อันนี้น้ำซุปด้วยนี่ เอาแจ่วใส่จักหน่อยก่อน มาครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ข้าวเที่ยง น้ำซุปรองคอจักหน่อยก่อน มา เข้าท่าแล้วพี่น้อง ปากหนามพี่น้อง แจ่ว แจ่ว ไฟดีอยู่พี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องขาดบ่ได้เลย โอ้ แซ่บพี่น้อง สมกับการรอคอยอยู่ ปากหนามพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ตอนนี้ไงน่ะ ที่หลายเดี๋ยวมันจะเบิดบ่ล่ะ เอา เบิดบ่เบิดก็ต้องลองเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา ข้าวนำกันครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ขอไว้เด้อพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยมื้อนี้ ฝูงบินต่ำก็หลายหลายจักแนวใด หนีมากินอยู่ในป่าก็ยังนำมาไหม ข้างหลังพี่น้อง ข้างหลัง อยู่ในป่าพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวป่า หนีมา หนีมาไกลปานใดก็นำมาแมงวันก็ได้ มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บ ตัว ผักอีเลิศ มื้อเช้าซื้อมาจากตลาดพี่น้อง บ่ได้ปลูกเองหรอก ผักอีเลิศ กำละ 5 บาท กินลงไป มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ เลย หมด บอกว่าให้มานำก็มานำหมดนี่ก็ได้ ได้บรรยากาศจังหน่อยพี่น้อง เสียงนกเสียงหยังฮ้องข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นป่าไม้ฮ่มเย็นดีพี่น้อง กินแต่ในบ้านหลายมันฮ้อน มื้อนี้มาลองกินในป่าเบิ่งเป็นหยัง ฮ้อนหยังหมดดี ของแซ่บพี่น้อง กินในบ้านบ่ได้หรอก เขาสิญาติกิน ลองมาลอยกินผู้เดียวยังซี่ล่ะ มันค่อยแซ่บดีแม่นบ่ล่ะ เปื่อยดีพี่น้องเอ้ย สมกับการรอคอยอยู่ การต้มนี่เด้อพี่น้องเด้อ วิธีการมัน แต่ละคนต้มบ่คือกัน ต้มจั่งใดให้มันเปื่อยเร็ว เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้เวลาจักหน่อย กินก่อนสิบอก คักพี่น้องคัก ข้าวเหนียวคุย ภาษาต้มซื่อๆก็สิมาบอกกันที่ว่า แต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง เทคนิคแต่ละคน ผมนี่ ใส่หม้อพี่น้อง อันดับแรกคือใส่หม้อ ใส่ปากหนามลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดถิ่มลงไปพี่น้อง เทน้ำใส่จักหน่อย ใส่หลายจักหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันใช้เวลา ซ้อนเนี่ยพี่น้องเนี่ย ซ้อนเฮากินข้าวเนี่ย นี่ตัวไหนถิ่มลงไปพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปใส่หลายเด้อ มันสิล้นน่ะนะ ใส่สักสามสี่อันก็พอ อันนี้พี่น้องเด้อ อันนี้เว้านัวหัวม่วนเด้อ ใส่ลงไปสามสี่อัน เพราะว่าหยังวะดิ ต้มลงไปซ้อนนี่มันก็สิฮ้อนบ่ล่ะ มันสิเพิ่มความฮ้อน ให้ตัวนี้สุกเร็วพี่น้อง เปื่อยเร็ว คราวเดียวก็เปื่อยพี่น้อง ปากหนาม มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน โอ้ แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วนี่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เปื่อย รสชาติเป็นจั่งใดบ่ดี ยำเข้าไปดังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง เข้ากันขนาดเลย บักถั่วพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยแจ่วพี่น้อง น้ำลงไปพี่น้อง อันไหนมันแซ่บอ่ะ โอ้ นี่ที่ใจแซ่บ มันเปื่อยแล้วอย่างไงสิ บ่เป็นหยัง เขาดึงออกก็ได้ เพราะว่ามันเปื่อยดีนะ เห็นบ่ อันนี้สูตรไผสูตรมันหรอกวะ โอ้ย ยุงไหม นี่แหละพี่น้อง การกินของในป่าระวังจักหน่อยนะครับ ยุง ยุงมันมากินนำเฮาไหม ว่ามันไม่กินเขาเด้ มันมากินเลือดเฮา ระวังจักหน่อยพี่น้อง แซ่บ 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 ผักกาดมีประโยชน์พี่น้อง กินเข้าไปหลายผักนะ มันช่วยระบบในการย่อยอาหารของเฮา ผัก แซ่บตัวพี่น้อง คุยแจ่วจักบาทนึง โอ้ คักพี่น้องคัก บ่เป็นหยังเลยพี่น้อง ยุงเริ่มกัดแล้วบาดนี้ นั่งโดนหลายอ่ะ มันสิว่าหมอนี่มานั่งเฮ็ดหยังน้อยอยู่นี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ มาบุกรุกบ้านมันน่ะ ว่ามันอยู่ในป่าพี่น้อง ยุงหลายจังหน่อย คักพี่น้องคัก ตัวกันเนี่ย โอ้ แซ่บคักพี่น้อง บ่อยากพากเลย ป่งลงไป เจ้าก็เริ่มข้นแล้วล่ะ เพราะว่าใส่ข้าวคั่วหลายพี่น้อง พอดีเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องเอ้ย ผู้ใดพี่น้องมาจากต่างจังหวัดจังหวัดจังซี่ก็ขับรถขับหยังก็ระวังนิดจังหน่อยพี่น้อง รถรามันหลายนะ ค่อยกันระมัดระวังเอา ให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยล่ะ ผู้ใดมาจากต่างจังหวัดจังหวัด สงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์ แต่ว่าสงกรานต์ก็บ่ม่วนปานใดดอก ย้อนหยังวะดิ ย้อนโควิดนั่นล่ะ จักโรคห่าหยังบุนี่ คนสิไปหาไปไสมาไสก็ยากลำบาก บัดนี้ของอิหยังก็แพงขึ้นในบัดเนี่ย งามบ่ล่ะ สิซื้ออยู่ซื้อกินจังซี่ โอ้ย ลำบากยากคัก ย้อนหยัง ย้อนของมันแพงน่ะ ย้อนเงินย้อนคำน่ะ ฝูงบินต่ำนี่ก็หลายหลาย มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันนี่ มันเป็นจังไดมันคือบ่ คุ้ยบ่อยากขึ้นก็ว่าน่ะ ซ้อนตักมันเบิ่งน่ะ มันเป็นไดล่ะ มา มาพี่น้องกินข้าวในเที่ยงกันครับ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ คักพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ตัว มีดก็ทั้งบานทั้งอันปลายหักพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีด อันว่าเคียงกัน ฟักแล้วฟักอีก แตกแล้วแตกอีกนี่พี่น้อง ว่าสิฟักค่อยๆ อะ มันแห้งกว่า ฟักค่อยมันก็บ่เป็นฟักแล้วเนาะ มันก็ซอยเอามันมาล่ะ จังใดก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป แต่ว่ามีพี่น้องคนลางคนน่ะ พิมพ์เข้ามาว่า ซอยจุ ซอยจุเป็นว่า เป็นไงเนาะ ซอยจุ เดี๋ยวพิจารณามันก่อนพี่น้อง งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อ วันนี้กินนี่วัน ยังว่าอยู่กับหลายครับ ว่า คุยเกี่ยวกับบาก่อน บักพริก ลืมคิดพ้อพี่น้อง ดำมันเกลียด บ่เบิดดอกพี่น้อง เบิ่งหรอก หลายโพด อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง อยากคำกัน เสียดาย ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่